สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะขอต้อนรับเข้าสู่ทำกินเองก็ได้นะ ปรบมือ สำหรับทำกินเองก็ได้นะในคลิปนี้ไซจะพาทุกคนไปทำเมนูแกงป่าหน่อไม้ใส่กุ้งสดเออคือแกงป่าต้องอยู่ในป่าใช่ปะ ไม่เกี่ยว เอาเป็นว่าแกงป่า ใส่หน่อไม้กุ้งสดเนี่ยคือเราจะใส่ผักอะไรก็ได้มะเขือก็ได้ทุกคนแต่ว่าหน่อมงหน่อไม้เนี่ยก็น่าจะเป็นเมนูที่แบบ ชอบหลายคนชอบแล้วก็หน่อไม้หาง่ายมากนะคะทุกคนหน่อไม้เนี่ยเป็นหน่อไม้ต้มเลยใดๆก็คือหน่อไม้ต้มเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปทำเมนูแกงป่าหน่อไม้ใส่กุ้งสดกันดีกว่านะคะว่าเขาจะแซ่บและจัดจ้านขนาดไหนฝีมือแม่เช่นเดิมนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำเมนูนี้กันค่ะแล้วมาเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะข้ามไปก่อนเลยจ้า
มาค่ะ เริ่มต้นการทำแกงป่าหน่อไม้กุ้งสด หรือว่าแกงป่ากุ้งสดก็ได้นะคะ อันนี้เป็นพริกแกงสำหรับแกงป่าค่ะ มีหน่อไม้ต้มนะคะ มีมะเขือเปราะจ้ะทุกคน เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ อ๋อ อันนี้ของตกแต่งทุกคน ของตกแต่งพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบกระเพรานะคะ เดี๋ยวแม่ใส่อ่ะเขาก็จะหั่นมะเขือเปราะแล้วก็แช่น้ำก่อนทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ไม่ดำ อ่ะ อันนี้คือเทคนิคพื้นฐานที่หลายๆบ้านก็ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยแม่ก็จะต้มน้ำให้เดือด เสร็จแล้วก็จะละลายพริกแกงลงไปค่ะทุกคน ละลายคือจนเขาแบบหอมฉุยฉายเลยนะ แล้วตามด้วยหน่อไม้ค่ะ ทำให้หน่อไม้สุกก่อนนะทุกคนนะ แล้วค่อยปรุงรสหรือใส่มะเขือใส่มะเขือเปราะอย่างอื่นเลยนะคะ สุดท้ายจะมะเขือพวงก็ได้นะทุกคนนะ มะเขือเปราะก็ได้นี่แล้วแต่ความชอบเลยนะ ใส่ได้ทุกอย่างไม่มีข้อจำกัดนะคะ แล้วก็ที่เติมลงไปเนี่ยแม่เติมกระชายเพิ่มนะคะ นี่ตามด้วยหน่อไม้เคี่ยวให้เขาสุกก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยเติมนงเติมน้ำอะไรก็ว่ากันไป นะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตามด้วยมะเขือเปราะ คือปรุงรสอะไรเสร็จ คือให้ผักสุกก่อนแล้วก็ปรุงรสทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเคี่ยวหน่อไม้ไปจนจบเลย สุดท้ายเราจะใส่กุ้งสดลงไป เพราะว่ากุ้งอย่างที่บอกว่าสุกเร็วนะคะ กุ้งสุกเร็วดังนั้นก็ง่ายมาก อ่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูวิธีการทำเมนูแกงป่ากุ้งสดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำเมนูแกงป่าหน่อไม้ใส่กุ้งสด เออ คือกินกับขนมจีนก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องไปกินในป่าทุกคนกินในบ้านปกติก็ได้ <laughs> ถ้าไปกินในป่าก็จะดูแบบเออเป็นแกงป่าจริงๆเนาะ นอกจากว่าถ้าจะไปกินในป่าเนี่ยก็ต้องไปทำในป่าด้วยจะได้สมชื่อกับว่าเป็นแกงป่าโอเคปะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะโอเค แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทรายทำเมนูอะไรนะคะ ฝากคอมเมนต์บอกทรายนิดนึง แฮชแท็กทำกินเองก็ได้นะ เช่นเดิมนะจ๊ะ ถ้าโอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายนิดนึงนะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนทำขนมโฮมเมดฝากดูที่ Waresine Baking Studio ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ กดติดตาม TikTok Waresine สอนทำเค้กด้วย เดี๋ยวเร็วๆนี้จะกลับมาเล่น TikTok แล้วนะ กลับมาเล่น TikTok นะคะ กลับมาเล่น TikTok เออ เดี๋ยวจะกลับมาเล่น TikTok แล้วนะจ๊ะ ฝากกดติดตามด้วยเรากันนะคะ ใครอยากเลือกขนมโฮมเมดเบเกอรี่ box set ready to bake นะจ๊ะ หรือว่าวัตถุดิบเบเกอรี่ที่แนะนำที่ใช้ใช้นะคะ ฝากดูที่ Waresine Shop นะ Facebook Waresine Shop ค่ะ ดูรายละเอียดคอร์สเรียนอื่นๆเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แวร์ไซน์ ดอท คอม และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at W A R E S S I N E ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ถ้าเป็นไปถ้าเป็นไปได้นะ ฝากกดกำลังใจให้ทรายนิดนึงด้วยการกดปุ่ม Super Thanks นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับทำกินเองก็ได้นะ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass D J.